ค่ะ มาค่ะวันนี้ กินขนมส้มตำขนมจีนค่ะทุกคน ตำซั่วค่ะตำซั่ว เมื่อกี้กินไปแล้วคลิปหนึ่งเผ็ดค่ะอร่อยทำไมเราชอบมองฝั่งนี้ก็ไม่รู้ทุกคนกล้องอยู่ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะมาค่ะกินกันเลย แคบหมูกรอบกรอบทุกคน มีผักนี่ วันนี้มีผักหลายอย่าง เมื่อกี้หั่นมา ชอบมันกรอบหวาน วันนี้ซื้อมาได้อ่อนดีทุกคน ไม่น่าเขาชอบกินกันเนาะทุกคนเนาะถ้าได้อ่อนเนาะหวาน กล้องอยู่ทางขวา แต่เราชอบมองทางซ้ายทุกทีเลยทุกคน ต้องขออภัยด้วยค่ะ วันนี้ตั้งกล้องไม่ดี มาค่ะแซ่บๆมือใหม่หัดตั้งทุกคน ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ เผ็ดหอม เผ็ดทุกอย่าง ส้มตำชนะเลิศค่ะทุกคนวันนี้ เราไม่ถนัดมือนะทุกคนเนาะ เราแสบมือ อยากกินกับมืออยู่ไปมือเป็นแผล มันแจงแก้เผ็ด กุ้งกินได้ทั้งเปลือกทุกคน กรอบ เขาเป็นกุ้งเปลือกอ่อนนะเราเอาไปคั่ว ก็เลยกลายเป็นกรอบไปเลย กุ้งก็อิ่มไวทุกคน เคี้ยวโดนเปลือกทุกคน ต้องขออภัยด้วยค่ะ กินสะดุด ฟันไม่ดี เผ็ดด้วย <laughs> เป็นน้ำตาแตกแล้วทุกคน กุ้งหวานหวาน ไปก่อนนะคะทุกคน เผ็ดไม่ไหวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ